ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปติทิตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิตโตไมหังพุทธโทธรมโมทวิโลจเนสังโคปติทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรโรหะทะเยเมอนุรุธโทธสารีปุตโตจทตักขิเนโกนทันโยปิติภาคาสัสงโมคัลานโนจาวามเก ทักขิเนสวเนไมหั่งอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรโนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสโปเทโรมเฮสีจิตตวาทโกโซไมหังวาทเนนิจจังปฏิทธาสิคุณาคารโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมา เซซาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรซาฉลันตาสิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรโตอาเสทักคิเนเมตสุตตะกัง ทัชกังปัจฉโตอาศิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตตัญจอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะธนังอาศิเซสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตา วาตปิตตาที่สัญชาตาพาหิรัชทุปัตถวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัชัมหิวิหารตังมะีิตเล สถาปาเลนตุมังสพเตมาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆ สังคานุภาเวนัชิตันตราโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจะรามิชนาปัญชะเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจาจสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตไมหังมัทธเกเต,ตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลเจเน สังโฆปติธิโตไมหังอุเรสัภพคุณาการโอหาทะเยเมอนุรุธโธสรีปุตโตจทักขิเนโกนทันโยปิทิภาคัสมิงโม